วันนี้เราจะไปรีวิวเกี่ยวกับการไปปฏิบัติธรรมที่ธุดงคสถานล้านนาเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้เรากำลังเลิกงานแล้วก็ขับรถเข้าเชียงใหม่นะคะ
เจ้า ตอนนี้เรามาถึงอันสถานที่หมายนะคะ สถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะ ธุดงคสถานล้านนา เรามาลงทะเบียนกันเข้าปฏิบัติธรรมในที่นี่นะคะ กับพี่กัญจนานะคะ เชิญด้านในเลยเนาะ ตอนนี้เราก็มาเตรียมตั๋วเวียนประทักษิณนะคะ วันนี้เราบ่ตันได้แต่งชุดขาวนะคะ เพราะว่าเลิกงานแล้วก็เลิกโรงเรียนแล้ว เลยปาละอ่อนรีบมา วันนี้เราก็มาถึงสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะ วันนี้เรามาในชุดของไอ้ชุดเลิกงานแล้วก็นักเรียนเนาะ ยังบ่ตันได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะ เรารีบมาเวียนประทักษิณเนาะ จะมีการเวียนทุกๆ เย็น ไปติดตามขบวนการเวียนประทักษิณ มาต่อแถวเลย เจ้า ตะกี้ผมได้เวียนประทักษิณไปแล้วนะเจ้า สามรอบนะเจ้า ทุกเย็นนะเจ้า ที่นี่ก็จะมีกิจกรรมเวียนประทักษิณทุกเย็นสามรอบ วันนี้เฮารีบมานะเจ้า ก็เลยบ่ได้ใส่ชุดขาวเนาะ เดี๋ยวสักกำเฮาจะเข้าตี้พักนะคะ เข้าตี้พักแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วก็มารวมที่ห้องปฏิบัติธรรมนะคะ เวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะเจ้า เจ้า อันนี้เฮาจะขึ้นไปตี้ห้องพักของเฮานะเจ้า เฮาได้ห้องพักตี้ 212 กะ 211 กับ 212 เนาะ ก็จะเอารองเท้านะเจ้า อันนี้ตี้เก็บไว้รองเท้าเนาะ ก็เฮาก็ขึ้นไปข้างบนนะเจ้า ก็จะมีรหัสเนาะ รหัสผ่านเข้าไปเนาะค่ะ โอเคก่อ อ่ะ ได้เรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็เตรียมของเตรียมอะหยังขึ้นไปในห้องนะเจ้า จะเป็นชั้น 2 เนาะ 211 กับ 212 นะเจ้า นี่บริเวณนะคะ
เฮาเข้าตี้พักกั๋นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็เตรียมตั๋วเข้าห้องปฏิบัติธรรมเพื่อสวดมนต์ทำวัตรเย็นนะคะ หลังจากนั้นก็ฟังพระอาจารย์มาเทศนาหื้อฟัง หลังจากนั้นเฮาก็เข้านอนนะคะ และตื่นแหมกำรุ่งเช้าของแหมวันนะคะ
อันตอนนี้ก็ตื่นตี 5 เนาะ ตื่นตี 5 เพราะว่าจะปฏิบัติธรรม 5 โมงเกิ่งเนาะ อันนี้เป็น ใผสามารถเลือกกิ๋นนมได้ตามใจชอบนะคะ น้ำปานะเนาะ ตอนเช้า ตอนเย็นเนาะ จะมีเตรียมไว้
พอได้เวลาปฏิบัติธรรมนะคะ เฮาก็เข้าไปตี้ห้องปฏิบัติธรรม เรียกว่าห้องสมปรารถนานะคะ ห้องนี้จะเก็บเสียง แล้วก็จะมีความเงียบสงบมากนะคะ เหมาะในการปฏิบัติธรรมมากๆ นะคะ เฮาก็มารวมตั๋วกั๋นตี้ห้องนี้นะคะ โดยการรอพระอาจารย์ที่จะนำสวดทำวัตรเช้านะคะ แล้วก็นั่งสมาธิปฏิบัติธรรม แล้วก็ฟังพระอาจารย์เทศนาหื้อฟังนะคะ ซึ่งพระอาจารย์แต่ละรูปนะคะ ก็มีความรู้ มีภูมิรู้ภูมิธรรมนี่แตกต่างกั๋นไปนะคะ เดี๋ยวได้เวลาพระอาจารย์มาแล้ว เรารวมกั๋นปฏิบัติธรรมกั๋น
อิมินา ปุญญกัมเมนะ อิมินา อุททิเสนะ จะ
วันนี้เฮาก็มาเวียนประทักษิณในวันตี้ 2 นะคะ เฮาก็ไปรวมตั๋วกั๋นตี้รัตนเจดีย์นะคะ ซึ่งเป๋นสถานตี้ศักดิ์สิทธิ์แห่งนึ่งของธุดงคสถานนะคะ ทุกๆ เย็นจะมีพระอาจารย์แล้วก็อุบาสกอุบาสิกาที่ทำงานช่วยวัดนะคะ จะมาเวียนประทักษิณในต๋อนเย็นทุกๆ 6 โมงเย็นของทุกๆ วันนะคะ แล้วก็นำดอกไม้ไปถวายตี้วิหารของหลวงปู่ตวยนะคะ เฮาปฏิบัติธรรมกั๋นช่วงเย็นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ออกมาดื่มน้ำปานะเตรียมตั๋วเข้านอนนะคะ ซึ่งต๋อนเช้านี้ก็จะเลี้ยงข้าวแหมต๋อนเช้า แล้วก็มาเลี้ยงข้าวต๋อนช่วงเพล 11 โมงแหมรอบ
อันนี้เฮาออกจากก๋านปฏิบัติธรรมช่วงเช้าเนาะ อันนี้พักเที่ยงก่อนเพล มีอาหารในห้องเอ่ย ข้าวสวย ผัดวุ้นเส้น ผัดฟักทองใส่ไข่ มีส้มตำ ส้มตำ ส้มตำยังอะ แกงเทโพ ก๋านแยกเศษอาหารนะเจ้า อาหารอันนี้ขยะเปียก เศษอาหารเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นก๋านล้างจาน ล้างจานด้วยสิ่งสกปรกออกก่อน แล้วไปถึงล้างครั้งที่หนึ่ง ที่สอง มาล้างน้ำเปล่าน้ำสะอาด เรียบร้อย เช็ดด้วยผ้าสะอาด ผึ่งไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเจ้า นี่หน้าบริเวณห้องน้ำนะเจ้า นี่ก็จะมีรองเท้าเปลี่ยน เปลี่ยนตอนเข้าห้องน้ำ อ่ะ เข้าไป ห้องน้ำนี่เปิ้นสะอาดขนาดนะเจ้า ใช้ทำความสะอาดแบบเหมือนนอนได้เลยนะเจ้า รองเท้าก็มีก๋านเปลี่ยนเนาะ
หลังจากตี้เฮารับประทานอาหารเพลหรือช่วงเที่ยงไปเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เฮาก็ล้างจานไว้หื้อเรียบร้อย แล้วก็เข้าห้องนงห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เข้าห้องปฏิบัติธรรมกั๋นต่อนะเจ้า โดยมีกิจกรรมก็คือสวดมนต์ นั่งสมาธิ ปฏิบัติธรรม แล้วก็ฟังพระอาจารย์เทศนานะเจ้า ซึ่งในแต่ละช่วงเวลาก็จะมีพระอาจารย์เปิ้นเวียนกั๋นมาเทศนาหื้อเฮาฟังนะเจ้า ซึ่งแต่ละรูปก็มีความรู้ ความสามารถตี้แตกต่างออกไปนะเจ้า เฮาก็สามารถเก็บเกี่ยวความรู้ของพระอาจารย์ตี้เปิ้นถ่ายทอดหื้อเฮาได้อย่างเต็มที่นะเจ้า กิจกรรมปฏิบัติธรรมตี้ธุดงคสถานล้านนา 3 วัน 2 คืนของเฮาก็ใก้มาเถิงวันสุดท้ายแล้วนะเจ้า วันนี้คือเป๋นวันเช้าของวันตี้ 3 นะเจ้า เฮาก็จะมีพิธีลาธุดงค์นะเจ้า โดยพระอาจารย์ก็จะมานำสวดโดยตี้เฮาลาจากถือศีลแปดนะเจ้า แล้วก็มาถือศีลห้าต๋ามปกตินะเจ้า อันนี้เป๋นช่วงเช้าของวันตี้ 3 นะเจ้า เฮาก็มาพร้อมกั๋นตี้ห้องสมปรารถนานะเจ้า เพื่อเตรียมตั๋วใส่บาตรพระนะเจ้า เฮาก็เตรียมตั๋วใส่บาตรพระกั๋นนะเจ้า โดยพระจะมารับบิณฑบาตทั้งหมดเก้ารูปตวยกั๋นนะเจ้า
สาธุ
หลังจากตี้เฮาใส่บาตรพระเรียบร้อยแล้ว รับประทานอาหารช่วงเช้าแล้ว เฮาก็มารับบุญกั๋นตี้วิหารหลวงปู่นะเจ้า ซึ่งวันนี้เป๋นวันตี้จบโครงการแล้วนะเจ้า เฮามาค้างกั๋น 2 คืนกับ 3 วันนะเจ้า แล้วเฮาก็ต้องเตรียมตั๋วกลับบ้านกั๋นนะเจ้า ขออนุโมทนาสาธุนะเจ้า